มาครับทุกคนมากินตำเส้นเล็กกันนะครับทุกคนอู้เล็กครับอร่อยอร่อยนะจ๊ะ เครื่องแน่นๆเลยครับ อุ้ยอยากกินหลายวันละ อืม อืม อร่อยมาก หรือใครจะเรียกว่าตำก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้นะทุกคนเนาะ อร่อยนะ ทุกคนลองไปทำตามกันได้นะครับ โรยกากหมูลงไป อร่อยจริง มันจะมีความรู้สึกเหมือนกินก๋วยเตี๋ยว แล้วตักน้ำส้มตำมาราดบนก๋วยเตี๋ยวเราอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน ดีมากเลยนะ ผักบุ้ง ตำเส้นเล็กหรือตำก๋วยเตี๋ยวแต่เป็นเส้น ตำที่แบบว่าตำเสร็จแล้วต้องกินเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเส้นเล็กเขาจะอืดแต่นี่ยังไม่อืดนะ เดี๋ยวหนึบดีมาก เอาฟ้าฝ่า and like this. อร่อยนะ เดี๋ยวมีแจก นะครับ วิธีทำ รูดเยอะมันก็แสบปาก <laughs> ต้องอย่าพยายามให้มันโดนริมฝีปากอะไรเยอะ เส้นเล็กยี่ห้อนี้ดีนะ แทนขนมจีนพันกับ แคบหมู แล้ว น้ำส้มตำอ่ะ เขาซึมเข้าเส้นเล็กครับทุกคนมันก็จะมีความเค็ม เปรี้ยวหวานของน้ำส้มตำที่เราตำ ก็ยังมีน้ำอยู่ จริงๆกี้เคยทำกินแล้วนะครั้งหนึ่งแต่ตอนนู้นอ่ะ เวลากี้ลวกเส้นเสร็จครับกี้แบบเอาลง ที่ครกเลยแล้วมันทำให้น้ำส้มตำเรารสชาติเปลี่ยนเวลาเราลวกเสร็จปุ๊บต้องเอาไปนี่ก่อนทุกคนผ่านน้ำเย็นเหมือนน็อกน้ำเย็นอ่ะแล้วเส้นเขาจะยังไม่เละ เดี๋ยวต้องเป็นเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งของกี้แน่เลย ทำกินง่ายอ่ะใช้แทนเส้นขนมจีนได้คนละอีกแบบ เขาเรียกว่า มิติหนึ่งของการกินเลยนะครับมันก็ไม่เหมือนเส้นขนมจีนหรอก อยากใส่เส้นเล็กมาเยอะๆแต่ก็แบบ มันจะใส่ได้พอประมาณหนึ่งครับเพราะว่าใส่เยอะเกินมันก็จะอืด อะไรที่มันเยอะไปมันก็ไม่ดีนะทุกคนต้องอยู่บนความพอดี ตัดผมมาใหม่นะเนี่ยวันนี้แบบ เขาเรียกอะไรเด๋อๆหน่อย เพิ่งตัดมาวันแรก ช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็เครียดนะครับทุกคนก็ มาดูกันก็สบายๆปล่อยใจจอยๆ ไม่ใช่ว่าไม่ให้สนใจบ้านเมืองนะข่าวสารบ้านเมืองเราก็ต้องตาม แต่เวลามาดูกี้ก็ มาเป็นพื้นที่ของความสุข พื้นที่ของความสบายใจดีกว่าทุกคน แซ่บอีหลีไหม ลองไปเห็ดเบิงเด้อ ดูในกล้องเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเลยเนาะ กินกับข้าวหมูกรอบๆนี่ดีมาก ขอคลุกอีกรอบนึง ตำเส้นเล็ก อ๋อ เส้นเล็กยี่ห้อนี้ดีครับทุกคน เดี๋ยวใครอยากรู้ ดูในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวกี้จะทิ้งรูปไว้ให้ ดีจริง ไม่เละอ่ะ โอ้ เผ็ดเติบ โอ้ยิ่งกินยิ่งอร่อยครับทุกคน เป็นคนชอบเล็มๆไง เล็มๆกินอย่างเงี้ยมันจะอร่อยมาก ทำเส้นเล็กผัดมากินก็น่าจะอร่อยนะทุกคน เอาเส้นเล็กลงไปคลุกกับ กระเทียมเจียว ปรุงรสด้วยรสดีหน่อยนึง ฝาเขียวนิดนึง ฝาขาวนิดนึงอย่างเงี้ยครับ ชอบ แต่วันนี้รู้สึกว่ามันจะเยอะไป <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำมากินด้วย ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวกี้ไปเก็บรายละเอียด เป็นไลฟ์นั่งคุยกับทุกคนดีกว่า เหลือนิดหน่อย กินหมดอยู่แล้ว <laughs> ไม่ชอบทิ้งของอยู่แล้วครับ โอเคเราทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้กี้กินอะไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะครับ